Check in point เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอน ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา โอเค สวยมาก เยี่ยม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  เยี่ยมค่ะ วิวรอบๆเลยนะคะ
ข้างล่างก็เป็นร้านอาหารเหมือนกันเหรอครับ
สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูวิวค่ะ วิวร้อยล้านเลย